สวัสดีครับ ก็วันนี้เช้าวันจันทร์นะเช้าวันจันทร์ที่เจ็ด เดือนเมษายนนะ เช้าวันจันทร์ที่เจ็ดเดือนเมษาสองห้าหกแปดนะสองห้าหกแปดนะครับ ก็เดี๋ยวพาดูเจ้าคัสซี สี่ห้าสี่ เป็น ยู ดี นะที่แรกเป็น ยู ดี เป็นคันนะ ยู ดี ปาวานนะ เป็นรถการ์ด ก็วันนี้วันที่ห้านะ คือว่าทำงานวันที่ห้านะไม่ได้วันที่ของเดือนนะวันนี้เช้าทำงานวันที่ห้า ห้าวันผ่านไปเนี่ยได้อะไรบ้างนะก็นี่เลย วันนี้ก็ไล่ใส่บางเครื่องแล้วรอ รอแบตเตอรี่กับน้ำมัน น้ำมันดีเซลนะก็เดี๋ยวทางเจ้าของ เดี๋ยวแกเอาเข้ามาให้นะก็รอแล้วเช้านี้ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ดูทรงเอ่อสวยๆเลยนะ ก็คันนี้ อันนี้ไม่ได้เสริมสูงให้นะไม่ได้เสริมสูงให้เพราะว่าเอ่อ เดี๋ยวเขาจะไปเสริมแนบอยู่แล้วเดี๋ยวเขาจะไปเสริมแนบเองอยู่แล้วนะ ก็แต่ทรงก็โอเคอยู่เป็นหัวลากก็ได้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวพาดูกันเลยดีกว่า นี่ สวยๆเลยนะครับ จากสี่ห้าสี่ นะเป็นรถก๊าซเน่าๆก็ออกมา อ่าเหมือนเดิมหล่อสวยเท่จระเข้ฟันหางเหมือนเดิมนะช่างบอยจัดการให้ รายละเอียด detail ดูได้เลย เป็นเจ็ดร้อยไปเรียบร้อยแล้วนี่เลย มีรถเก่าใหม่ได้เหมือนกันนะอย่าทิ้งนะบางคนอ่าคิดว่ารถเก่าก็เดี๋ยวซ่อมก็คือถ้าเราเปลี่ยนทั้งเซตอย่างเงี้ยมันจบแน่นอนระบบภายในเปลี่ยนใหม่หมด แล้วก็สิ่งสำคัญไม่มีงวดด้วยงวดไม่มีนะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมีไฟลนตูดอะไรมากมายทำงานสบายๆนะงวดก็ไม่มีนะ อ่า อันนี้เปรียบเทียบให้เฉยเผื่อเป็นแนวทางนะเป็นทางเลือก ระบบภายในเดินใหม่ทั้งหมดระบบภายในเดินใหม่ให้ทั้งหมดนะ ดูได้เลย พอกลางใส่เรียบร้อยนะครับพอกลางใส่เรียบร้อยแล้วระบบภายในของนิสสันผมก็สลับวงจรให้ให้ใหม่หมดนะให้ใหม่หมดเลย นะครับ ก็ดูได้เลย นะทุกอย่างใส่ให้ครบ เหมือนเหมือนต้นฉบับแน่นอนเหมือนต้นฉบับแน่นอน นี่เลย ที่จังหวัดสระแก้วนะอันนี้ อ่าวันนี้เป็นวันที่เจ็ดของเดือนเมษายนนะวันจันทร์นะครับแต่ลงงานไปแล้ววันนี้เช้าวันที่ห้านะ ห้าวันเมื่อวานไม่ได้ทำงานนะครับเมื่อวานหยุดนะ ก็หลายคนก็ได้ดูคลิปไปแล้วผมก็ไปหาเลาะเที่ยวมาตามเขาไปดูลิงอะไรมาเงี้ยก็ฆ่าเวลาไป เมื่อวานหยุดวันอาทิตย์นะครับก็มาเก็บงานวันจันทร์นี้นะ ก็ดูเลย ก็รอแบตเตอรี่อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ จบเรียบร้อยดีนะ จบแล้ว นี่นะ สวยๆเลยทุกอย่างได้ตามสเปคหมดนะ มาลงมาลมยึดให้ตามสเปคทั้งหมดนะครับ ดูได้เลยอ่ะ บางคงบางเครื่องนะบางคงบางเครื่องอะไรนะใส่ให้ครบหมดนะถ้ามีมานะฮะ ใส่ครบหมดเลย ก็ วันนี้ทีแรกว่าจะทำอ่า อยู่ที่สระแก้วนี่อีกคันหนึ่งแต่ผมดูแล้ว ฝนน่าจะตกนะแล้วบ้านลูกค้าก็ไม่มีหลังคาไม่มีอะไรด้วยก็ แล้วก็ทางนครสวรรค์ ทางนครสวรรค์นะครับ เพราะว่ามันเป็นคิวทางนครสวรรค์ก่อนนะทางนครสวรรค์ก็โทรมา หาให้ผมจะต้องไปทำตรงนั้นก่อนเพราะว่าของเขามีหลังคามีอะไรพร้อมหมดแล้ว ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนเดี๋ยวเสร็จนี่แล้วก็จะต้องไปนครสวรรค์ก่อนแล้วกัน เพราะว่านครสวรรค์ต่อจากคันนี้ไง ต่อจากคันนี้นะทีแรก เอ่อที่สระแก้วนี่ไม่เอ่อ ที่ว่าจะทำอีกคันหนึ่งไม่ได้จองคิวไว้นะฮะแล้วก็ ทีแรกผมว่าจะทำให้ ให้เลยนะไหนๆก็มาแล้วแต่ทีนี้ทางนครสวรรค์แกรีบใช้รถก็เลยต้องไปทำให้ทางนครสวรรค์ก่อนนะ ก็ขออภัยทางลูกค้าตรงนี้ไว้ด้วย นะครับก็ต้องแจ้งงี้เดี๋ยวเสร็จนี้แล้วก็จะเข้ากรุงเทพก่อนนะ เข้ากรุงเทพก่อนวันที่เจ็ดวันที่แปดวันที่เก้า เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสี่วันพอดีนะนครสวรรค์นะ ประมาณนั้นนะผมว่าน่าจะพักที่กรุงเทพวันเดียว แล้วก็ไปนครสวรรค์เลยนะครับ ที่นครสวรรค์นะอยู่แถวตาพระยานะ เอ้ยตาคีตาคีตาคีนะครับตาคีกองบินสี่นะแถวหลังกองบินสี่นะครับ ก็เจอกันได้นะที่นครสวรรค์นะ อันนี้ก็เดี๋ยวรอแบตเตอรี่กับน้ำมันโซล่านะก็ไม่มีอะไรแล้วขยับรถได้ทรงสวยๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะใครมีรถเก่า ใหม่ได้แล้วก็ประหยัดต้นทุนนะประหยัดต้นทุนด้วยแล้วก็ เอ่อไม่มีค่างวดกินอิ่มนอนหลับแน่นอนนะครับกินอิ่มนอนหลับแน่นอนวิ่งได้เหมือนกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะก็ฝากผลงานช่างบอยปทุมธานีไว้ด้วยนะครับ ภาคเอ่อภาคอีสานนี่ผมดันให้สุดเลยภาคอีสานนี่ไม่ว่าอยู่จังหวัดอะไรนี่นะก็ลองโทรมาสอบถามได้นะเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า สาม สาม หก สาม เจ็ด หก หนึ่ง สามนะครับ ดันดันให้สุดปอกแน่นอนนะดันให้สุดปอกแน่นอนภาคอีสานนะ ต้องโทรมาอย่างเดียวนะมันจะได้รู้รายละเอียด detail รถรุ่นไหนจะใส่รุ่นอะไรจะแล้วก็จะทำอะไรบ้างนะแล้วก็อยู่อำเภออะไรจังหวัดอะไรมันก็จะได้บอกได้ถูกนะครับ คลิปนี้ก็ ลากันไปก่อนนะเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับผม